สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายเพื่อนๆ พามาดูแมลงกั๊กของน้านิดน่าสงสารมาก บ่อร้อนค่ะ เนื่องจากว่าบ่อนี้มันอยู่ริม แล้วก็แดดทางทิศตะวันตกจะส่องถึงนะฮะ นี่ดูนะพจน์จัดการลงต้นกล้วยให้ นางๆได้เกาะ ไม่งั้นจะแบบ อยู่กันเต็มพื้นบ่อเลยนะคะ เนื่องจากว่า ขนาดแยกไปแล้วนะ แน่น บ่อแน่น บ่อจะระเบิด ดูสิคะ ไม่มีที่จะเกาะเลย เต็มพื้นที่เลย นะฉะนั้นท่านไหนที่ เลี้ยงแมลงแน่น ชอบเลี้ยงแมลงแน่น ตัวนั้นแน่นไป ให้ดูภาพไว้เลยนะคะ ตอนเล็กๆอาจจะสวย แต่โตมาน่ะ น่าสงสารเขา เขาไม่มีที่อยู่ นี่ค่ะ อันนี้แก้ปัญหาโดยการให้ต้นกล้วยยาวๆ ชิ้นยาวๆ ให้เขาได้เกาะไปด้วย แล้วก็ให้เขาได้กินไปด้วย นะ 2 in 1 นะคะ ดูการอยู่อาศัย แล้วก็ช่วงบ่ายแก่ๆเนี่ย ช่วงนี้เลยเนี่ย บ่ายเท่าไหร่แล้วเนี่ย วิดีโอไม่ได้แจ้งวัน ไม่ได้แจ้งเวลา น่าจะประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสองอะ ร้อนมากๆค่ะ อยู่กันแบบนิ่งสงบ เห็นแบบนี้เพื่อนๆอย่าไปตกใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขากำลังพักด้วยค่ะ ไม่ขยับเขยื้อนตัว ไม่ขยับเขยื้อนตัวคือกำลังพักนะ เพราะว่าช่วงกลางวันเป็นช่วงที่เขาจะแอบ นะคะ เขาจะอยู่นิ่งๆแบบเนี้ย เขาจะแอบกัน แล้วก็จะพักกัน เวลากินของเขาคือเช้ากับเย็น แต่ก็มีบางตัวกินนะ ไม่ใช่ว่าไม่กิน ไม่ใช่ว่าทุกตัวพักนะคะ บางตัวก็กิน บางตัวก็นิ่ง นะ นี่คืออาการพัก ถ้าเปรียบคนเราก็เหมือนอาการนอนหลับนะ นะคะ หลับกลางวัน น่าสงสารนางๆมาก อากาศร้อน ร้อนมากๆเลยเพื่อน นะ ขนาดเรายังไม่มีที่จะอยู่เลยค่ะ แมลงอะดูสิ นิ่ง บางตัวกิน บางตัวไม่กิน นี่นะคะ การลงต้นกล้วยมันมีข้อดีหลายอย่าง นี่แหละ ที่น้านิดชอบต้นกล้วย สำหรับท่านไหนยังไม่มีต้นกล้วย เอาไปปลูกซะนะ ปลูกไม่ยาก มีประโยชน์มากมาย เราก็กินลูกไป แมลงก็ได้กิน กล้วยนะ หยวกกล้วยก็ทำกับข้าวได้หลายอย่าง ใบกล้วยก็เอามาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ฉะนั้นทั้งต้นกล้วยอ่ะ ประโยชน์มาก มีประโยชน์มากมาย ปลูกเลยค่ะ ปลูกเยอะๆ ลดต้นทุนได้ดีด้วย ดูสิ พยายามที่จะเก็บภาพให้ดู นิ่งแบบนี้ไม่ใช่ตาย <laughs> นิ่งแบบนี้คือหลับอยู่ นี่ โอเค อัปเดตภาพให้เห็นสำหรับเพื่อนใหม่ยิ่ง อยากจะให้เห็นเนื่องจากว่ายังไม่ได้เลี้ยงเนาะก็จะนึกภาพไม่ออกแล้วพอเจอก็จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาปกติดีนะคะแบบนี้คืออากาศร้อนแล้วกลางวันเขาหลบเขานิ่งเขาพัก เช้าเย็นก็ถึงจะขึ้นมากินแล้วก็การเลี้ยงหนาแน่นเกินไปจะทำให้ที่อยู่อาศัยไม่พอ เขาก็จะมากระจุกรวมเราต้องเพิ่มที่อยู่อาศัยให้เขาด้วย นะคะประมาณนี้จ้า